สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดที่มีญาติมีพี่น้องหรือมีคนที่รู้จักที่กำลังป่วยเป็นมะเร็งอยู่นะครับต้องฟังทางนี้เลยนะครับเพราะว่าเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญในช่วงนี้ท่านจะให้ความรู้ในเรื่องของการยืดคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโรคมะเร็งครับกับศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ที่เรากำลังจะพูดถึงก็คืออาหารเสริม ที่เกิดจากมังคุดฝรั่งงาดำถั่วเหลืองบัวบก
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราพูดถึงโรคมะเร็งเนี่ย
ครับ
คนไทยส่วนใหญ่ก็จะต้องบอกว่ามะเร็งเป็นแล้วตายแน่
อืม
มะเร็งเป็นแล้วเนี่ยหมอจะกำหนดวันเวลาเลยว่าถ้าเป็นขั้นนี้ขั้นนั้น
ใช่
จะ3 เดือน2 ปีอะไรก็จะว่ากันไป
ให้เวลานับถอยหลังเลย
นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์พิเชษทำได้ก็คือว่า เหมือนกับให้คุณภาพชีวิตกลับคืนมาในช่วงที่ยังเหลืออยู่และมีหนำซ้ำเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะยืดออกไปได้อีก
อือฮึ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เราพูดกันธรรมดานะ
ครับ
เพราะว่าเราเคยได้เห็นบุคคลเหล่านั้นเนี่ยมาปรากฏตัวให้เราเห็นแล้วเราได้คุยแล้วว่าเขาเองตอนนั้นเนี่ยคุณภาพชีวิตแย่มาก
อืม มีจริง
และสุดท้ายแล้วมันก็ดีขึ้นมา
ๆครับ
และในขณะเดียวกันวันที่หมอกำหนดเนี่ยเขาก็อยู่เลยที่หมอกำหนดไปอีกตั้งหลายวันอันนี้ต้องให้อาจารย์
อืม หมอยังตกใจเลย
ครับ
อันนี้ต้องให้อาจารย์พิเชษเล่าให้ฟังว่า
ครับ
ไอ้แคปซูลของอาจารย์เนี่ย
ครับ
ที่มันทำให้เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับคนที่เป็นมะเร็ง
ครับ
แล้วก็ยืดเวลาชีวิตเขาได้เนี่ยมันมาอะไรยังไง
ครับก็จากที่เราคุยกันคราวที่แล้วนะครับน้ำมังคุดของเราก็ช่วยผู้ป่วยมะเร็งให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้
ครับ อือฮึ
เนื่องจากว่ามีสารอยู่ตัวหนึ่งในเปลือกมังคุดนะคือ GM1
ครับ
ซึ่งมีความสามารถ นอกเหนือจากการจัดการกับเซลล์มะเร็งแล้วยังปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้
ก็คือให้แข็งแรงขึ้น
ครับ เราก็เลยคิดว่าน้ำมังคุดอย่างเดียวเนี่ยมันช่วยผู้ป่วยมะเร็งได้ส่วนระดับหนึ่ง
อืม
ถ้าอยากจะให้จัดการกับเซลล์มะเร็งฉมังฉมังเราน่าจะเอา GM1 ซึ่งมีคุณสมบัติในการจัดการกับเซลล์มะเร็งแล้วก็ปรับระดับภูมิคุ้มกันเนี่ย
ครับ
มาทำอะไรเพิ่มศักยภาพของมันนะฮะโดยการนำไปเสริมศักยภาพ กับสารที่เราสกัดมาได้จากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งและบัวบก
ค่ะ
ซึ่งจากวิทยาศาสตร์ที่เรารู้อยู่ก็คือว่าพืชเหล่านี้มีสารที่อย่างน้อยก็หนึ่งตัว
ครับ
ที่สามารถมีอิทธิพลกับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกาย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็สกัดสารเหล่านั้นออกมาแล้วก็มาเสริมประสิทธิภาพกับ GM1
ครับ
ที่เราสกัดได้จากมังคุดแล้วก็เสริมในลักษณะที่1บวก1ไม่ใช่2 1บวก1ให้มันเป็น4 นะ4บวก4ให้มันเป็น15
อืม
16คือไม่ใช่
เป็นทวีคูณ
เป็นทวีคูณนะครับสิ่งที่เรายืนยันนะฮะก็เกิดขึ้นจากการที่เราทดสอบในอาสาสมัครที่เราให้กิน4แคปซูลต่อวันนะฮะแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูเช่นเดียวกันทำที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะครับของศาสตราจารย์ดร.วัชระกสินฤกษ์ซึ่งเป็นโครงการวิจัยที่เราทำร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับจากตรงนั้น
ครับ อืม ครับ ครับ
ให้กิน 15 วันวันละ 4 แคปซูลแล้วเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูเราก็จะพบนะครับสรุปง่ายๆว่ามันมี T helper 1 TH1 เพิ่มขึ้น
อืม
ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยา TH1 คือตัวที่จะเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย
ครับ
เชื้อราเอยแบคทีเรียเอยไวรัสเอยเนื้องอกเอยเซลล์มะเร็งเอยเหล่านี้เป็นสิ่งแปลกปลอมเท่านั้นถ้าภูมิคุ้มกันของเรามีมากขึ้นเพราะเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเราเก่งขึ้นก็จัดการกับมันได้นะครับ
อืม อืม
แล้ว ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือเม็ดเลือดขาว TH17 นะฮะ T helper 17เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง
อืม
5 เท่า ซึ่งขณะนี้ TH17 เป็นสิ่งที่ตื่นเต้นสำหรับในวงการภูมิคุ้มกันวิทยาทั่วโลกนะครับว่ามันสามารถที่จะเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวในอนาคตในการจัดการกับมะเร็งนะครับ
ครับ อ๋อ
ของเราก็พบว่ากิน 4 แคปซูลต่อวันเป็นเวลา 15 วัน
ครับ
TH17 มันเพิ่มขึ้นถึง 5 เท่า เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตก็สามารถจัดการกับสิ่งแปลกปลอมได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับทีนี้ต่อจากการเพิ่มขึ้นของ TH17 5 เท่ามันก็ตื่นเต้นพอแล้วนะฮะแต่ก็เราก็ยังพบต่อไปว่ามีการเพิ่มขึ้นของ TH9
อืม
นะฮะเมื่อปี 2012 คือ 2 ปีที่แล้วเนี่ย
ตัวใหม่เลย
เป็นตัวใหม่เลยที่เขาพบว่าเป็นตัวที่จะเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
อืม
จัดการกับเซลล์มะเร็งจนกระทั่งมันหยุดการเจริญนะฮะ
ครับ
ก็เพิ่มขึ้นมา 2 เท่านะจากการกิน 4 แคปซูลต่อวันเป็นเวลา 15 วัน
โอ้ อือฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองครับ คนที่มีปัญหาเรื่องเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและมะเร็งนะครับ
อืม
ก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะมีการเพิ่มขึ้นของ TH1 TH17 แล้วก็ TH9
TH9
ซึ่งต่างก็ไปเสริมประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
อือหือ
ในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้น
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวแปลกปลอมที่จะทำลายคุณภาพชีวิตเรามันจะไม่เติบโตต่อไป
นะฮะ ใช่ครับ
อืม
มันจะหยุดการเติบโต
ใช่ครับ ครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับเราก็บอกว่าการเพิ่มขึ้นตรงนี้ TH1 2 เท่า TH17 5 เท่า
อือหือ
TH9 2 เท่านะฮะย่อมจะเป็นประโยชน์แหละที่จะจัดการกับเซลล์มะเร็ง
ฮะ
ได้เพิ่มขึ้นนะฮะที่สามารถเพิ่มจัดการได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อย 5 เท่านะฮะประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
อืม
5 เท่า ในปัจจุบันเนี่ยเราก็บอกว่า ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นมะเร็งประสิทธิภาพที่มันเพิ่มขึ้นในการของเม็ดเลือดขาวตรงนี้น่าจะมีประโยชน์ในการป้องกัน
ป้องกันไม่ให้เกิดนะฮะ
นะครับ แล้วเราอาจจะบอกว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรนัก
กันไว้ดีกว่าแก้
ครับ
เห็นบอกว่าในต่างประเทศ
ครับ
มีการติดต่อสื่อสารคุยกับอาจารย์อยู่ตลอดเวลา
ครับปัจจุบันนี้ของเราก็จำหน่ายไปทั่วโลกแล้วครับ
อ๋อ
หลายประเทศแล้วครับ
เพราะว่าอาจารย์ทดลองที่อเมริกาด้วยและทดลองที่อิตาลีด้วย
อืม
ครับ
และผลของการทดลองทั้งสองแห่งเนี่ยก็ยืนยันในลักษณะเดียวกัน
ครับตรงนี้ที่อาจารย์พูดถึงก็เป็นงานที่เราใช้น้ำมังคุด
ครับ
ซึ่งพูดถึงเมื่อตะกี้นี้ว่าสามารถยืดอายุของผู้ป่วยมะเร็งแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
มาควบกับแคปซูลของเรานะครับก็ เมื่อเราใช้แคปซูลกับน้ำมังคุดมันย่อมจะเสริมร่วมด้วยช่วยกันนะครับและว่าเราใช้น้ำมังคุด300
ร่วมกัน
ml ใน 1 วัน แล้วก็ 9 แคปซูล ใน 1 วัน
ครับ
นะครับ แล้ว ประสบการณ์ของเราก็นำไปใช้ในการศึกษา ทดสอบทางการแพทย์
ครับ
ในที่โรงพยาบาลสวนดอก ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับแล้วก็เป็นการทดสอบในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งปอด
ครับ อืม
ที่รักษาไม่ได้แล้ว
ครับ
คือขั้นสุดท้าย
ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ต้องคีโมอย่างน้อย2รอบนะฮะแล้วก็หมอก็บอกว่าไม่มีทางแล้วปล่อยแล้วนะครับตัวเราก็เอาเข้ามาในโครงการทดสอบของเรานะครับ
อืม ครับ
ก็คือว่าเขารอความตายเท่านั้นนะฮะ
คือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วไง
ครับครับ
นะเพราะหมอได้ประกาศวันประกาศช่วงเวลาแล้ว
ครับ
ไอ้ตอนนั้นคุณหมอประกาศกี่เดือน
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามันเป็น ฮะ
ตอนนั้นคุณหมอประกาศ
คือโครงการที่เราไม่ได้กำหนดว่าเขาจะต้องอยู่ได้กี่เดือน
ไม่ตอนที่คุณหมอฟันธงว่าอยู่ได้อีก
อ๋อมันมีอย่างนี้ครับ
เห็นบอก
คือกลุ่มที่เขามาทดลองเนี่ยหมอเขาบอกว่าอย่างน้อยควรจะอยู่ถึง3 เดือน
อ๋อ
นะฮะ แล้วบางคนก็มันจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อะ
หรือหมอก็บอกว่าวิธีการรักษาของหมอเนี่ยหมดแล้ว
ใช่แต่บางคนว่าบางคนไปอยู่ที่หมู่บ้านก็หมอก็บอกว่าเหลือแค่3
อืม
วัน แล้วเขาเตรียมงานศพมาแล้วก็ถูกส่งเข้ามาที่เราเราปฏิเสธการรับเราก็ต้องรับนะครับเพราะเราเป็นประกาศโครงการไปแล้ว
อืม อือฮึ ครับ
ไอ้คนที่อยู่3 เดือน3หมอบอกว่าอยู่3 วันที่หมู่บ้านนะฮะ
อ่าฮะ
ก็อยู่มา2 ปี3 ปี
ปีครับ
มันเหนื่อย
เหนื่อยเพลียไปเลยไปไหนบลุกเลยครับ
ครับลุกขึ้นไม่ได้นะฮะ
ครับลูกเอามาหาหมอมันก็มาหายครับมันก็เป็นอิดเป็นอ่อนเป็นเพลียอย่างเก่านะครับอยู่แม่สักเกินเดือนกว่าๆนี่ครับแล้วเปิ้นส่งผมมาเอกที่สันปะตองครับเปิ้นว่าเป็นก้อนเนื้อครับ
เป็นก้อนเนื้อ
ครับ
ที่ปอด
ที่ปอดถึงสองข้างครับ
ขนาด
7 เซนครับ
7 เซนติเมตร
เอาผมไปฉีดคีโมครับฉีดยาฉีดไป ชุดแรก12 เข็มครับชุดที่สองได้5 เข็มครับ
อีก5เข็ม
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สุดลงเลยครับ เกียบปิกบ้านเก่าแล้วครับแล้วหมอเพิ่นว่าน้อง พ่อน้องนี่จะอยู่ไปแฮมได้3 วันเด้อหมอว่าปอดป่อบดีแล้วลมหายใจมีน้อยไม่ได้นะหมอมาเอาแล้วหมอส่งปีกบ้านกินไปประมาณสัก10 วันครับ
ประมาณ10วัน
10 วันมาหูสึกว่าดีขึ้นกินข้าวลำขึ้นมาครับ
ผ่านมากี่เดือนครับ
6 เดือนมานี่แล้วครับ
6เดือนมาแล้ว
ผมกินมานี่เลยได้6 เดือนมานี่แล้วครับ
โอ้โห
ครับ
เดินทางมากรุงเทพเป็นยังไงบ้างครับ
มาเป็นอย่างมามีอย่างครับสบายดีทุกอย่างเลยครับ
สบายดีทุกอย่างนะครับ
ครับ
ไอโครงการทดสอบตรงนั้นเราก็ทดสอบกับอาสาสมัคร 20 ราย
ครับ
นะฮะ 20 ราย แล้วก็ใช้น้ำมังคุด วันละ 1 ซอง คือวันละ 300 ml นะครับ
อืม
แล้วก็แคปซูล 9 แคปซูลต่อวันนะฮะก็หลักการทางวิทยาศาสตร์มันชัดเจนว่าทั้งคู่ต่างไปร่วมด้วยช่วยกัน
อือฮึ
แล้วก็จัดการกับเซลล์มะเร็งด้วยกลวิธีหลายๆกลวิธีนะครับ
ครับ
แล้วก็ช่วยทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอนเซลล์มะเร็งมันก็ไม่เจริญเติบโตหรือถูกจัดการให้หมดไปเลย
อืม อืม
งานวิจัยชิ้นนี้ก็เราทำร่วมกับ นักวิจัยที่อิตาลีนะครับแล้วก็ที่อเมริกานะครับก็เป็นการทดสอบใน
ครับ
3 ทวีปนะฮะแล้วก็ต่างก็สรุปออกมาว่า ในวันที่ 6 สิงหาที่เราแถลงข่าวซึ่งอาจารย์และคุณต้นเป็นพิธีกรให้เราตอนนั้นไปร่วมงานด้วยนะฮะเราสรุปได้ออกมาตอนนั้นว่าสูตร
ครับ ไปร่วมงานด้วย
ที่เราใช้นะฮะสามารถเพิ่มชีวิตให้กับเวลา ของผู้ป่วย
ครับ
ระยะสุดท้ายนะครับคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเราเพิ่มชีวิตให้กับเวลาแล้วเราก็เพิ่มเวลาให้กับชีวิต
อืม
เขาก็ยืดอายุอยู่ได้นะครับแล้วก็เนรมิตชีวิตให้ใหม่
อืม
ผู้ป่วยรายระยะสุดท้ายซึ่งหมอบอกว่าไม่อยู่ไม่รอดแล้วปัจจุบันนี้อยู่5 ปีก็มี
อืม
เลยมา 5 ปีแล้ว
คือวันนั้นจำได้ว่ามีผู้ป่วยที่อยู่ในโครงการเนี่ย
ครับ
มาในงานด้วย
อืม
แล้วเขาก็พูดกับเราอย่างชัดเจนว่าหนึ่งเขาได้คุณภาพชีวิตกลับคืนมา
ครับ
อย่างเช่นที่ต้องนั่งรถเข็นตอนนี้ก็เดินเหิน
เดินได้
ครับ
ได้นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยวันที่หมอกำหนดว่าเขาจะต้องไปแล้วเนี่ยปรากฏเขาเลยวันที่หมอกำหนด
อา
ครับ
มานานมากแล้ว
2 ปี
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่มันพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมันต้องการภูมิคุ้มกันที่พอเหมาะพอเจาะเพราะถ้าเกิดเรามีภูมิคุ้มกันที่พอเหมาะพอเจาะแล้วเนี่ยอะไรก็ตามที่มันแปลกปลอมเข้าไปจะมาทำร้ายร่างกายเราเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ดูแลเราด้วยเหตุนี้เองสิ่งที่อาจารย์พิเชษฐ์เล่าให้เราฟังเนี่ยนะคะ 2-3 ตัวที่มันเกิดขึ้นจากการที่เรารับประทานแคปซูลบวกกับน้ำมังคุดเนี่ยมันก็จะทำให้สิ่งต่างๆที่มันจะมาเติบโตและทำร้ายร่างกายเราเนี่ยมันไม่สามารถเติบโตในร่างกายเราได้ดังนั้นคุณภาพชีวิตของเราก็กลับคืนมาแล้วอะไรที่มันจะทำให้เราชีวิตสั้นลงเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำลายเราได้เราก็ยืดเวลาให้กับชีวิต
ครับก็แต่ทั้งหมดเนี่ยมันดูเหมือนว่าเป็นยาวิเศษ
อืม
แต่ต้องยืนยันว่า มันเป็นอาหาร
เป็นอาหารเสริม
เพียงแต่เราเอาวิทยาศาสตร์เข้าไปดูแต่ละโมเลกุลว่ามันทำอะไรยังไงทำอะไรส่วนกับร่างกายนะครับที่ระดับเซลล์
ครับ อือฮึ
มันก็ดูเหมือนว่าโอ้เป็นงานวิจัยที่ลึกมากแต่จริงๆมันก็คือพื้นฐานก็คืออาหารนี่แหละ
เออ
เพียงแต่เราซุกซนอ่ะเราไม่อยู่นิ่ง <laughs> เราเมื่อเขากินแล้วดีเราก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรแล้วเราเอาสิ่งที่เราพบมาเล่าสู่กันฟัง
ครับ อืม
หลายๆท่านฟังแล้วก็บอกเอ้ยนี่มันยานี่จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่
นะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอยืนยันนะครับไม่ว่าท่านจะป่วยเป็นโรคอะไรก็ตามแล้วถ้าเกิดท่านไปโรงพยาบาลรักษากับหมออยู่นะคะถ้าหมอให้ท่านทานยาอะไร หรือมีทรีทเมนต์อะไรมีการปฏิบัติต่อร่างกายท่านอย่างไรอย่าปฏิเสธหมอนะคะทำตามที่หมอให้ทำไป แต่ว่าการที่เราจะกินผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้าไปเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่มันจะไปขัดแย้งกับหยูกยาที่หมอให้ไม่เป็นการอะไรที่จะไปขัดแย้งกับทรีทเมนต์ต่างๆที่หมอจะทำให้มันก็เหมือนเราไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วเราอยากจะกินคุกกี้สักชิ้นหนึ่งหรือเราอยากจะกินลูกชิ้นสักไม้หนึ่งเท่านั้นเองนะฮะแต่บังเอิญไอ้สิ่งที่จะเป็นลูกชิ้นหรือจะเป็นคุกกี้เนี่ยมันคือสุดยอดของอาหารที่ได้รับการ
ครับ
ผลิตขึ้นมาด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่มีการพิสูจน์มีการทดลองมีการวิจัย
ครับ
แล้วสามารถชี้ออกมาเป็นรูปธรรมได้ว่ามันเกิดตัวอะไรขึ้นมันเพิ่มตัวนั้นมันเพิ่มตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันจะไปจัดการกับอะไรมันจะไปเสริมพลังอะไรตรงไหนมันมีความชัดเจนตรงนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าเรากำลังแนะนำยาให้เข้าไปทดแทนหยูกยาและวิธีการรักษาของหมอที่ท่านต้องรับนะคะอันนี้ต้องยืนยันชัดเจนนะ <laughs> เรากำลังคุยกันถึงเรื่องการกินอาหารเสริมนะเราไม่ได้พูดถึงการกินยา
อืม
ครับ
ครับมังคุดสกัดต้านมะเร็งขุมทรัพย์ทางสุขภาพ
ถูกต้อง
ก็อยู่ในเนชั่นรายสัปดาห์ครับ
ถ้าใครสนใจก็ไปลองอ่านดูนะฮะ
ครับ สิ่งที่อาจารย์เสรีได้เรียนให้ท่านผู้ชมทราบเมื่อกี้นี้ว่าผู้ป่วยมะเร็งที่ไปหาหมอได้รับการดูแลรักษาก็รักษาต่อไป
ครับ อือหือ
แต่ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าปัจจุบันนี้ท่านที่เข้าไปรับการ chemotherapy นะรักษาแล้วก็ไม่สามารถดูแลได้ตลอดด้วยระบบเดียวกันเพราะว่ามีผลข้างเคียงสูงมาก เกล็ดเลือดต่ำเม็ดเลือดขาวตกนะครับแล้วก็มีผลข้างเคียงสูงมากเราไม่ได้มีส่วนช่วยให้ท่านเหล่านี้สามารถมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นมา
ครับ
แล้วก็สามารถทำให้กลับไปทำ chemotherapy จนกระทั่งครบแล้วก็ชีวิตรอดอยู่ได้ ปัจจุบันนี้คนที่ใช้ลักษณะอย่างนี้ก็สูงมากนะครับมีปริมาณมากขึ้นจำนวนมากขึ้นมากขึ้น
อืม
ก็แพทย์ทั้งหลายแหล่ก็อาจจะไม่ยอมรับกันผมก็เรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าผมได้เคยบอกผู้บริโภคว่าถ้าหากหมอทั้งหลายแหล่ไม่ทราบว่าผลิตภัณฑ์ของเราคืออะไรทำหน้าที่อย่างไรช่วยผู้ป่วยได้อย่างไรเรามีประสบการณ์ชัดเจนเรามีผู้บริโภคชัดเจนว่าเขาใช้แล้วก็เม็ดเลือดขาวก็เพิ่มขึ้นเกล็ดเลือดก็สูงขึ้นเพราะฉะนั้นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจาก chemotherapy
ครับ
มันก็ลดลงเขาก็กลับไปทำได้อย่างครบถ้วนนะครับ
อือหือ
แล้วเขาก็รอดชีวิตนะครับก็อยากจะให้ท่านที่มีดูแลมีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยเหล่านี้เรามาร่วมด้วยช่วยกันได้ครับนะครับ
เปิดใจรับฟัง
ก็คือ อยากจะบอกคนไข้ด้วยว่าอย่าไปบอกกับหมอว่าเนี่ยรับประทานผลิตภัณฑ์จากบิมอยู่เพราะฉะนั้นเลิกรักษากับหมอละอันนี้ไม่เอาอย่าทำอย่างนั้นนะคะถ้าหมอเขามีวิธีการด้วยความรู้ของหมออย่างไรจะรักษาอย่างไรเราก็รับตรงนั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผลิตภัณฑ์จากบิมของเราเนี่ยจะช่วยท่านได้เหมือนที่อาจารย์พิเชษใช้คำว่าร่วมด้วยช่วยกัน
ไม่ใช่อืม
นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปปฏิเสธหมอตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้หมอเองจะรู้สึกหงุดหงิดมากๆเลยที่ไม่ได้รักษาตามวิธีการ
ครับ ครับ
คือถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็โทรสอบถามมาได้นะครับซึ่งเราก็ยินดีที่จะได้ให้คำตอบทุกคำตอบ
ครับ ครับ ครับ
นะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับสวัสดีครับ